สวัสดีค่ะ สวัสดีดีเดย์จากช่องดีเดย์ Channel นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าบ้านนะคะ เพราะเราทำการทำความสะอาดบ้านนะคะ ตอนเช้าเช้าเนาะ ตอนเช้าเช้าบ้านตรงข้ามก็จะ ทำกับข้าวขายกันนะคะ เหมือนตลาดน้อยเลยค่ะ ตอนนี้ดีเดย์ก็ถอนหญ้ามาจะครึ่งทางแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อ่า ดีเดย์ก็ ทำความสะอาดไปเด้อ
อืมอืม
โอ้เปลี่ยนไปเลย
หน่วยเปลี่ยนตัวน้อยเอ็ดเอาเสียหยาออกมันก็เปลี่ยนไป
อะไรคะ
หืม ครับผมตอนนี้ดีเดย์ก็นั่งหลกหญ้าอยู่นะครับผม
อันนี้ก็จะเป็นแนวแนวรั้วนะคะ
ครับผมแม่เราครับตั้งแต่แรกๆเนาะเราทำแนวรั้วเนาะครับผม
แนวรั้ว อ่าเข้าไปในบ้านเรานะคะ
เราได้อ่า
อันนี้ก็จะเป็นลำไยค่ะ
ไม้ไผ่มาจากอัน ผู้ใหญ่ใจดีเราเนาะบ้านตรงข้ามเนาะคุณแม่จินตลาเนาะครับผม
ค่ะ
เราก็มาทำเป็น อันนี้อันนี้เป็นดันทรงเนาะครับผม เดี๋ยว รอให้มันโตกว่านี้ก่อนเราก็จะเอาตัวนี้เข้าเนาะครับผม
โอ้ยนะ มาแม่เป่าเป่าออน เปิดฟอนอ่าโอเคโอ้เดี๋ยวมันมันเปิดภูมิงามดีว่ะ <laughs> เตรียมเตรียมเลยหยอกนะคะหยอกเมื่อกี้ดีเดไปหยอกมา
อ่ะ อันนี้คือการหยอกของดีเดย์นะครับผม
อ่า อันเพิ่นมาอุ่นอัวนะคะเนาะ อันนี้ อ่า ตั้งแต่เรามาที่แรกนะคะอ่า ยังไม่มีร้านค้าแบบร้านค้าไม่ค่อยเยอะนะคะเนาะ
ครับผม
เราก็จะหากินลำบากมากรถเราก็ไม่มีนะคะเนาะทุกวันนี้เราก็สบายแล้วนะคะเราเรามีร้านค่ะร้าน
ร้านเพื่อน
อ่า ร้านเพื่อนนะคะไม่ใช่ร้านเรา <laughs> ร้านตรงข้ามค่ะร้านของลูกสาวคุณแม่จินตลานะคะเพื่อนเปิดร้านแล้วขายของเรียบร้อยเราก็สบายขึ้นนะคะ อ่าท่านใดสนใจสั่งซื้อไก่ย่างได้นะคะ <laughs>
สั่งซื้อไก่ย่างให้ดีเดย์นะครับผม
ค่ะ <laughs> ย่างดีๆได้ค่ะ <laughs> โอ้ยดีๆมีของสดของแห้งของอะไรทุกอย่างเลยค่ะเพราะเราก็อยากช่วยเพื่อนเนาะ
ครับผม
อุดหนุนเพื่อนค่ะแต่ก่อนเราก็ได้อาศัยเพื่อนเนาะ
ครับแม่น
ตอนนี้เพื่อนก็เปิดร้านเปิดอะไรเราก็อยากจะเออ ให้เพื่อนมีรายได้เหมือนเรามีรายได้นะคะปะ
ครับผม
ยังไม่มีค่ะยังไม่มี <laughs> เพิ่งเปิดสร้างรายได้ค่ะลืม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  อ่าตอนนี้ ดีๆก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเวลา <coughs> ไดหญ้าข้างถนนนะคะ
ฮะ
ระมัดระวังนะคะไดหญ้าข้างถนนค่ะ
เป็นยังรถสียาบักแอลครับผม
อ่าค่ะคือเป็นห่วงนะคะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะคะ <laughs> เนี่ย เราก็ไม่ได้ทำเพื่อใครนะคะทำทำเพื่อพี่นกอีกแหละค่ะโซนนี้ก็ อันนี้คือต้นพุทธรักษานะคะ พุทธรักษาปลูกแล้วรักสมรักษา คนในบ้านให้อยู่ดีมีแฮงนะคะเนาะ อากาศเช้าๆเมฆหมอกก็เยอะๆนะคะเนาะ ดีๆก็ได้ยากก่อนนะคะคือเช้าๆเรายังไม่ทำอะไรนะคะ เราก็ต้องมาทำทำเวียกเราก่อนค่ะ งานประจำเราค่ะเราก็ทำบ้านก็ก็แก๊กๆทุกวันเนาะ
ครับผมแม่แล้วครับผม
ถ้าจะถ่ายทุกคลิปมันก็โอ้โหสุดยอดค่ะเยอะ
ยังบอกว่าสามสิบคลิปต่อมือเนาะ
สามสิบคลิปต่อวันดีดีๆบอกนะคะ เอาใส่ต้นไม้กันนะ
นี่ไง
ใส่คนต้นไม้ป่ะ
มันก็เกิดอีกแล้วคุณนาย
โอ้คัน ยุง
ผมเคยเอาใส่แล้วพูดเห็นบ่
ยาวออกมา ฮะ
พูดเห็นว่าเคยเอาใส่แล้ว
เออยิ่งเกิดเนาะ อันนี้อ่าทุกท่านควรจะถามอยากจะถามว่า หลักนี่คือหลักอะไรใช่ไหมคะ
ครับผมป้ายร้านครับผมแต่ว่าดีเดย์ยังไม่ขึ้นเนาะครับผม
อ่าเรายังไม่เปิดร้านเรายังไม่ขึ้นป้ายนะคะ ป้ายร้านนี้ก็จะเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไร ก๋วยเตี๋ยวน้องมุกตาเหรอคะนี่ไง
ครับผม
อ่า ก๋วยเตี๋ยวน้องมุกตาทรงเครื่อง
ดีเดย์ Channel การก๋วยเตี๋ยวครับผม
<laughs> อ่ามานั่งข้างทางนี่ก็เป็นเสียวๆอยู่นะคะ เสียวรถเหยียบบักเอลค่ะ <laughs> ขนาดรถ รถรถก็เยอะนะคะ แต่มันเนาะอย่างว่าล่ะค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะเนาะ อันนี้ดีๆก็ ตั้งอกตั้งใจว่าได้เพิ่นได้เสียมใหม่น้ำค่ะเพิ่นก็เลยแบบว่าขยันหน่อยนะคะที่จริงก็ที่จริงก็ใช้มือนะคะ
ครับผม
วันนั้นเลยวันนั้นเลยตัดสินใจแบบซื้อ
ครับผมเจ็บมือครับน้ำปักมือครับผม
ค่ะ เราน่าจะซื้อเสียมสักอันเนาะเวลาเราไปหาหน่อไม้ด้วยค่ะเราก็จะได้คล่องค่ะ จะได้หน่อนางดินเนาะ เราคิดการไกลนะคะเผื่อการหาหน่อไม้ด้วย <laughs>
วันนี้เราก็จะไปหา อ่าของไหว้เพิ่มให้พี่ปีดีเนาะครับผม
ค่ะ
แล้วก็วงเล็บเนาะครับผม วงเล็บครอบครัวนะ <laughs> ครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็ตอนนี้เหลือกล้วยกล้วยเกาหวี
ค่ะ
แล้วก็
ลำไยแล้วก็น้ำแดง
ลำไยลำไยอยู่ที่ต้นมีละ
ค่ะลำ
นี่ต้นทุนมีละครับผม
อ่ะลำไยมีแล้วนะคะ
แล้วก็ เหลือเท่านี้บอก
ยังเหลือเยอะ อ่ะแค่นี้ค่ะแค่นี้
ครับผมเหลือกล้วยเกาหวีแล้วก็น้ำเนาะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ลำไยอ่ะมะพร้าวเราก็ได้แล้วนะคะมะพร้าว
ครับผมมะพร้าวได้มะพร้าวน้ำหอมมาเนาะครับผม
ค่ะ
แล้วก็กล้วยน่าน่าจะเป็นเอาเอาแบบไหนเอากล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอม
กับ ค่ะ กล้วยเพิ่นเพิ่นเพิ่นสั่งให้ไปเอากับแม่คนนั้นน่ะ
กล้วยหอม อ๋อ
อ่า
เพิ่นสั่งแล้วเพิ่นสั่งแล้วมันบ่
แม่น เพิ่นสั่งให้เราไปเอาอยู่พุ่นไปอุดหนุนพุ่นไปอุดหนุนกันอยู่พุ่นเราบอกค่ะเราก็เลยต้องซื้อจากที่นู่นค่ะตามความประสงค์ของพี่เพิ่นเนาะ
อ๋อ ครับผม ผม
ฮะ
อ๋ออ๋อได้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 เพราะว่า
อ่า เพิ่นบอกได้จ้ะ
อ๋อ
อ่า แม่น
อ๋อ
อ่า
ครับผมเราก็ ทางนั้นก็เกือบจะครบแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับผม
น้ำแดงเราก็ พอจะหาซื้อได้อยู่เนาะน้ำแดง
ครับแมนมัน
ค่ะ หมากลิ้นไม้ หมากลิ้นไม้หมากลิ้นฟ้านะคะบ้านเราเอ้ยมันต้นหมากลิ้นไม้มันนี่บ่แม่นเนาะ
ใช่
ต้นนี้นะเป็นอุ้มใช่ไหมบ่แม่นเนาะ
อะ
เออต้นหมากลิ้นไม้สิเป็นอีกแบบนึงเนาะมันสิเป็นต้นเดี่ยวๆโดดๆเนาะ
ต้นมะลิใหม่ยังเป็นแบบนี้ อืม
ว่านว่านเพิ่นหยอกกัน งานนี่มันต้องเอาแบบชนิดที่แบบว่าเอาออกหากพุ่นว่าบ่มันจังสิตายเนาะ
บ่ละ กะมัน เอาออกพอมันเอาออกได้แล้วพอแล้ว
อืมว่าน ว่าน ไม่ยอมเล่นด้วยนะ เปาเปาไม่ยอมให้จันฟอนเล่นด้วย นะ ถ้าทำเราทำงานบ้านเราทำเช้าๆมันก็จะได้งานงานจะออกมาเยอะนะคะมันไม่ร้อนเนาะ
ครับผมมันไม่ร้อนเนาะครับผม
ค่ะแต่ถ้าเราทำตอนเที่ยงนะคะ
ตายครับผม ตายแดดครับผม
<laughs> ตายแดด
เงาแดด
ค่ะ
เราก็จะทำได้แค่ในกล้องนะครับผม
ค่ะ
นอกกล้องเราก็ทำไม่ได้แล้วตายแดดครับผมเงาแดด เราต้องทำเช้าๆมันถึงจะเสร็จหน้าเป็นหน้าเป็นหน้าไปเนาะครับผม
ค่ะ อืม ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเหลือประมาณไม่ถึงครึ่งเนาะค่ะเนาะ
ฮะ
เหลือเหลือประมาณไม่ถึงครึ่งเนาะเพราะว่ามามาจากนู่นแล้ว
ครับผม แมน อันนี้ดีเจก็ทำมาสองวันแล้วนะครับผมเบิ่งหามัน
อ่าเยอะเนาะ ถ้ามันถ้ามันเลียบดินมันมันบ่มันบ่ขึ้นมาสูงค่ะยังได้เนาะเดีย
อืม
ถ้ามันเลียบดินที่โอเคอยู่เด้ มันสิงามเลย อันนี้คือคลิปตอนถ้าใครได้ดูตอนคลิปที่เราปลูกนะคะมันก็จะเป็นเหมือนว่ามันจะไม่รอดนะคะแต่ดูแล้วโอ้สวยมากเลยค่ะ เป็นความคิดของดีเดย์นะคะเพื่อนอยากให้มันเป็นแนวรั้วนะคะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เราเอา หญ้าที่มันขึ้นเองดีแหละครับผมตามท้องถิ่นเนาะครับผม
ค่ะ
มาปลูกเนาะเพราะว่าดีเดย์เคยเห็นที่รั้วโรงเรียนครับผม <laughs> กับรั้ววัดเนาะ
เออเออเออเนาะเออเนาะ
ครับผม
มันมันอันนี้มันมีดอกด้วยนะคะดอกสีขาว ดอกมันจะคล้ายๆดอกนั้นนะนะขาวๆข้างหลังมันนะ
ใช่
นะ
ใช่เนี่ย
อ่าคล้ายๆแต่นะ
เอาไม่มีดอกความเด้อ
มี
เอาดอก
อ่า
อันนี้ไม่รู้จักครับผม
มีมีมี
เอาดอก
เดี๋ยวมันโตสูงๆกันเดี๋ยวดีเดย์จะเจอค่ะ
ครับผมแล้วถ้ามันขึ้นมาประมาณประมาณประมาณเนี่ยครับผม
ค่ะ
ประมาณตรงเหล็กนี้เนาะ
เราก็จะตัดนะ
ดีเดย์ก็จะตัดแต่ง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 นะครับผม อันไหนมันแค่แลดออกไปข้างนอกเนาะครับผมดีๆก็จะ แต่งตามดันทรงมันเนาะครับผม
ค่ะ รถน้ำแข็งมาพอดีนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดีเดย์ Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ